สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า ยอมตายเพื่อรักษาใจในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายว่าอย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ <laughs> ถ้ามีเรื่องเนี่ยให้เขาก่อแต่ฝ่ายเดียวเราไม่ต้องก่อเพื่อนๆเขาอยากก่อก่อไป เขาอยากก่อเรื่องก่อไปแต่เราก็รับรู้รับทราบแล้วก็ปล่อยวางเพื่อนๆน่าจะดีกว่าถูกธรรมะกว่านะฮะ อ่าเพราะว่าเรามุ่งการหลุดพ้น อ่าถ้าเขาทำอย่างไรก็เรื่องของเขาแต่เราเนี่ยอยากหลุดพ้นเราก็สังวรสำรวมอินทรีย์เป็นเต่าหดหัวแขนขาไว้ในกระดองนะฮะไม่ยื่นหัวแขนขาให้สุนัขจิ้งจอกกัดกินเอาอย่างเช่น นะฮะ เราคิดว่าเราจะโต้ตอบอย่างเนี้ยคนพาลมันก็มีวิธี ที่จะโต้ตอบเบี่ยงเบนประเด็นเรื่องอื่นๆไปได้มันมีวิธีแต่งเรื่องเยอะแยะมากมายหยิบตรงโน้นตรงนี้มานิดๆหน่อยๆสร้างเรื่องขึ้นมา เราก็จะแก้กันไม่จบเพื่อนๆโต้กันไปโต้กันมา <coughs> และถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าการทนเนี่ย ก็อาจจะสร้างภาษาขึ้นเรื่อยๆเราจะรู้ อ่าเราก็ยอมตายดีกว่าเพื่อนๆนะฮะเหมือน ถ้าเรายอมตายได้เนี่ยเพื่อนๆพระเจ้าถามเนี่ย จะไปที่ชนบทตรงนั้นเนี่ยชาวสุนาปราตะเนี่ยเขาดุร้ายเนี่ยชอบด่าบริพาทเนี่ย อ่าภิกขุนี้ก็บอกไม่เป็นไรดีกว่า เขาประหารข้าพระองค์ด้วยฝ่ามืออ้าวแล้วถ้าเขาประหารเธอด้วยฝ่ามือล่ะดีกว่าประหารด้วยก้อนดินถ้าถ้าเขาทำร้ายด้วยก้อนดินดีกว่าทำร้ายด้วยท่อนไม้ ถ้าเขาทำร้ายเธอด้วยท่อนไม้ดีกว่าก็ทำร้ายข้าพระองค์ด้วยศาสตรา ถ้าเขาทำร้ายเธอด้วยศาสตราล่ะกก็ดีกว่าเขาทำร้ายด้วยอาวุธ และถ้าเขาปลิดชีพเธอล่ะ ก็ไม่เป็นไร นะสาวกของพระผู้มีพระภาคเนี่ยอิจฉาละอาใจในกายที่เป็นประชุมแห่งมหาพุตตะ อ่า ก็ นะฮะ ศาสตราเนี่ยมาอยู่ตรงหน้าเราแล้วไม่ต้องวิ่งแสวงหาแล้ว โชคดีจังเลยนะฮะตายก็ตาย ก็เขาอยากให้เราตายก็ไม่เป็นไร เวลาเขาจะให้เราตายเราก็สำรวมอินทรีย์นิ่งๆนะฮะ ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกเพื่อนๆอ่าแล้วเราจะทำอย่างไรได้เพื่อนๆเราจะตายแล้วก็สำรวมอินทรีย์อย่างเดียวนะฮะต่อสู้กันไปก็เท่านั้น ก็สำรวมอินทรีย์ดีกว่านะฮะเพราะว่าเรามุ่งการหลุดพ้น และถ้าความรู้สึก การยอมตายเนี่ยเป็นการรู้สึกการเบียดเบียนตนเองไหมก็คือเราสละเพื่อนๆว่าตนเนี่ยไม่ใช่ตนกายเนี่ยไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและไม่ใช่ของบุคคลเราอื่น